นำก่อนว่า face shape นะคะ มีด้วยกัน 6 ประเภทนะคะ ประเภทตามรูปนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นวิธีการที่เราจะจัดทรงคิ้ว คิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะ เราต้องห้ามพลาดเรื่องนี้เลย คิ้วของน้องยาย่าเนี่ยก็คือจะตรงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับแอนอีกแล้วนะคะ ในช่อง ANA LEE Style Expert นะคะ เพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่เข้ามาดูยังไม่ได้กด subscribe แอนแนะนำให้ทุกคนกด subscribe ไปเลยนะคะ เพราะว่าแอนจะมาแชร์ทริคเด็ดๆ ศาสตร์ด้านการแต่งตัวนะคะสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาตัวเอง ปรับภาพลักษณ์ตัวเองนะคะ แนะนำให้กด subscribe ช่องนี้ไว้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะแอนก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเช็คโครงหน้าตัวเองกันนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยมีโครงหน้าเป็นประเภทแบบไหนบ้างนะคะ ซึ่ง type ทั้งหมดเนี่ยมีถึง 6 type ด้วยกันเลยนะคะ วันนี้แอนก็จะแนะนำแต่ละ type ไปเลยเนาะแล้วก็เจาะลึกเข้าไปอีกว่า ถ้าเราโครงหน้าแบบนี้แล้วเนี่ย เราควรจะดัดทรงคิ้วประมาณไหนนะคะ ที่ให้เข้าเหมาะสมกับโครงหน้าของเราเนาะคนรู้อยู่แล้วแหละว่าคิ้วเนี่ยคือมงกุฎของหน้าเนาะปกติเราก็จะไปดูพวก beauty blogger เขาแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าเป็น reference เนาะให้เราได้แบบแต่งหน้าให้สวยขึ้นเราดูดีขึ้นใช่ไหมคะ แต่ที่ดีที่สุดเลยเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าโครงหน้าเราเป็นแบบไหน แล้วคิ้วเราควรจะเขียนยังไงนะคะ เราก็จะไป adapt apply เนาะกับการใช้งานกับโครงหน้าของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้สังเกตเนาะเวลาที่เราเห็นพวกดาราหรือคนดังๆ เรารู้สึกว่าเขาสวย จริงๆแล้วเนี่ยคิ้วของเขาแต่ละคนเนี่ยก็จะ balance กับโครงหน้าด้วยเช่นกันนะคะ มันทำให้องค์ประกอบอะค่ะมันดูเข้าที่เนาะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเขาเนี่ยหน้าเป๊ะจังเลย วันนี้แอนก็เลยจะมาแชร์เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละโครงหน้าเนี่ยมีประเภทไหนบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า face shape ของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ แนะนำก่อนว่า face shape นะคะ มีด้วยกัน 6 ประเภทนะคะ ประเภทตามรูปนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น diamond เนาะเป็นรูปหัวใจนะคะ เป็นเหลี่ยมผืนผ้านะคะ แบบยาวๆลงมาเนาะแล้วก็หน้ารูปไข่ที่เป็นวงรีนะคะ แล้วก็หน้ากลมนะคะ แล้วก็หน้าแบบเหลี่ยมนะคะ ซึ่งวันนี้แอนจะมาเจาะลึกให้นะคะว่าแต่ละ type เนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ แรกนะคะก็เป็นหน้า diamond เนาะ ถ้าภาษาไทยเนาะก็คือเรียกว่าหน้าเพชรนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบโหนกแก้มอะจะกว้างที่สุดนะคะ แล้วก็ตรงกรามเนี่ยจะเข้ามา ต่อมานะคะ รูปหัวใจมันหน้าผากอะค่ะ มันจะมีความมนๆเนาะ หน้าผากนะคะ มนๆกว้างออกมา แล้วก็โหนกแก้มนะคะ แล้วก็ soft ลงมาเลยเป็นแหลมๆเลยนะคะ อันนี้เรียกว่ารูปหัวใจนะคะต่อมานะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็จะเป็นเหมือน เป็นหน้าแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยทุกคนคือหน้าแบบมีกรามมีโหนกชัด มีกรามชัด แต่ว่ายาวลงมานะคะ อันนี้เรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ต่อมานะคะก็คือรูปหน้าไข่รูปไข่นะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าเป็นเหมือนวงรีกลมมนเป็นวงรีสวยงามเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหน้ารูปทรงกลมนะคะ ทรงกลมเนี่ยก็คือจะเป็นแบบหน้าผากแก้มทั้งหมดนะคะ มีความกลมทั้งหน้านะคะ อันนี้ก็จะดูง่ายหน่อยนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นรูป square นะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองก็คือตรงหน้าผากกว้างนะคะ แล้วก็เป็นโหนกเป็นกรามนะคะ แล้วก็สั้นเนาะสั้นกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะประมาณนี้นะคะที่การที่เราจะวัดนะคะว่าโครงหน้าของเราเป็นแบบไหนก็แนะนำว่าให้รวบผมตึงเลยนะคะแล้วก็ลองเช็คดูนะคะว่าโครงหน้าของเราเนี่ยตรงกับ type ไหนบ้างนะคะ ที่แอนแนะนำไปเมื่อกี้เนาะต่อมานะคะ เดี๋ยวแอนจะมาแนะนำนะคะว่าถ้าเรารู้แล้วเนาะว่าโครงหน้าของเราเนี่ยเป็นประเภทไหน type ไหนนะคะ วิธีการที่เราจะจัดทรงคิ้วคิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะ เราต้องห้ามพลาดเรื่องนี้เลย ถ้าใครรู้นะ จะทำให้หน้าเนี่ยคมชัดขึ้น คือหน้าจะดูเป๊ะขึ้นนั่นเองนะคะ อันดับแรกเนาะเดี๋ยวแอนจะมาแนะนำรูปไข่ก่อนนะคะ ที่สาวๆทุกคนเนี่ยอยากจะได้โครงหน้าแบบรูปไข่นะคะ ว่าอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าทรงรูปไข่เนี่ยมันน่าอิจฉานิดนึงก็คือมันจะทำทรงไหนก็ได้ ผมแบบไหนก็ได้ จะแต่งหน้าแต่งตัวอะไรมันง่ายไปหมด คนก็เลยอยากจะได้หน้ารูปนี้นั่นเองนะคะ แต่ไข่อย่างที่บอกไปว่ามันง่ายทุกคนก็คือเป็นทรงคิ้วที่เขียนปกติเลยทุกคนเขียนแล้วหักมุมนิดนึงนะคะ ตัวอย่างเป็นน้องยาย่านะคะ เป็นทุกคนจะเห็นได้ว่าคิ้วของน้องยาย่าเนี่ยก็คือจะตรงนะคะแล้วก็ไปหักมุมนิดนึง คือไม่ต้องโก่งมาก ไม่ต้องแบบโก่งหรือหักแบบจริงจังนะคะ อันนี้คือทรงคิ้วหน้ารูปไข่เนาะ ทรงประมาณเนี้ยมันจะช่วยทำให้หน้าเนี่ยเป๊ะขึ้นอะถ้าพูดอย่างนั้นเนาะ มันจะทำให้หน้ามันดูคมขึ้นนิดหนึ่ง หน้าที่2แอนแนะนำเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ ก็จะเป็นแบบอย่างที่บอกไปนะคะ จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยก็คือหน้าผากโหนก แล้วก็กรามนะคะ คือแบบเท่าๆกันเลยนะคะ แล้วก็ยาวลงมาเนาะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แนะนำให้เขียนเป็นคิ้วแบบแบนๆยาวๆนะคะ ทุกคน ซึ่งมันจะทำให้หน้าค่ะ ไม่ยาวจนเกินไปนะคะแล้วนางแบบนะคะ ชื่อหน้าเจเตอร์นะคะ ทรงคิ้วที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันแบนยาวนะคะแล้วแบบมีหางคิ้วนิดหน่อยนะคะ จริงๆเนี่ยมันจะมีความคล้ายๆกับหน้ารูปไข่เนาะเพราะว่ามันมีความยาวแบบของใบหน้าเหมือนกัน ต่อมานะคะก็จะเป็นโครงหน้าสำหรับสาวรูปหน้าหัวใจนะคะ โครงหน้าหัวใจเนาะก็แนะนำเป็น เป็นคิ้วแบบทรงโค้งธรรมชาติเลยทุกคนจะไม่มีการหักศอกหักอะไรทั้งนั้นนะคะ เป็นเหมือนเขียนโค้งๆธรรมชาติ soft ๆแบบเขาเรียกว่า soft natural นะคะ ก็อย่างเป็นของคุณใหม่ดาวิกานะจะเห็นได้ว่าคิ้วของเขาเนี่ยก็คือโค้งเบาๆแบบโค้งธรรมชาติเลยนะคะ ใครที่มีโครงหน้ารูปหัวใจเนี่ยก็ง่ายเหมือนกันเนาะทุกคน เพราะว่ามันไม่ต้องหักศอกหักอะไรก็คือโค้งแบบ soft ๆโค้งตามคิ้วเราได้เลยนะคะ มานะคะเป็นโครงหน้ารูปเพชรนะคะ รูปเพชรนะคะแอนแนะนำนะคะให้เป็นทรงคิ้วที่มีความโค้งมน เมื่อกี้ หน้ารูปหัวใจจะมีความโค้งธรรมชาติเนาะ แต่ตอนรูปหน้าเพชรเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นโค้งมนโค้งสูงหน่อย แต่ว่าเป็นโค้งมนๆนะคะ ไม่ได้หักอะไรทั้งนั้นเหมือนกันเนาะ ยกตัวอย่างนะคะ เป็นคุณรีเวียมันนะคะ ซึ่งเขาเป็นนางแบบดารานักแสดงเนาะ ทุกคนจะเห็นเลยว่าคิ้วเขาเนี่ยจะมีความโค้ง แต่ไม่ได้หักอะไรใดๆเนาะ แต่เป็นโค้งที่เหมือนสูงขึ้นไปหน่อยนะคะ โค้งมนนะคะ จะทำให้หน้าเนี่ยดู soft ลงนุ่มนวลขึ้นนะคะ คิ้วโครงหน้าของสาวหน้ากลมนะคะ แนะนำให้เป็นโครงคิ้วที่สูงยกสูงขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นโค้งแล้วก็ยกสูงนะคะ เดี๋ยวเรามาดู reference กันนะคะ reference เนี่ยก็จะเป็นของคุณเซเลน่านะคะได้เลยนะคะว่าคิ้วของเขาเนี่ยยกขึ้นไปแล้วก็ยกสูงแล้วก็หักลงมานะคะ คือมันจะต้องหักมุมลงมาให้มันมีความเพื่อให้หน้าเขาอะไม่กลมมากขึ้นนั่นเองทุกคน คือมันจะทำให้ โหนกคิ้วมีชงมี shape หน้ามันจะดูมี shape ขึ้นจะถ้าสมมติว่าเราไปเขียนเป็นเหมือนทรงรูปไข่อย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะทุกคน มันจะทำให้หน้าดูกลมหนักมากนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นลักษณะคิ้วแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นรูปหน้ารูปสุดท้ายแล้วนะคะ โครงหน้านี้ก็คือทรงหน้าเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ความหน้าเหลี่ยมเนี่ยก็คือจะมีหน้าผากโหนกแก้มแล้วก็กรามเนี่ยที่มันใกล้ๆเคียงกันนะคะแล้วก็ไม่ได้ยาวมากเนาะ ถ้ายาวมากปุ๊บเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ถ้าไม่ได้ยาวมากเหมือนโครงหน้าของแอนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าให้ใช้เป็นโครงคิ้วที่มีลักษณะหักมุมนะคะ หักมุมหางคิ้วอะค่ะ แบบเห็นได้ชัด เหมือนที่แอนเขียนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็คือจะมีความตามคิ้วก่อนแล้วก็หักมุมที่ปลายหางคิ้วนะคะ แบบให้เห็นชัดๆคมๆเลยนะเวียไว้นะคะคิ้วของเขานะคะก็จะยกสูงนะคะ มุมแบบชัดเจนนะคะ คือให้เห็นเลยว่ามีการหักมุมเติมหางให้คมขึ้นนะคะ นี่ก็จะเหมาะสมสำหรับโครงหน้าที่มีโครงหน้าสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะแอนก็พาทุกคนมาเช็คโครงหน้าของตัวเองเรียบร้อยแล้วเนาะบวกกับแนะนำวิธีการเขียนคิ้วนะคะโครงคิ้วต่างๆ ให้เหมาะกับโครงหน้าตัวเองเนาะเพราะเวลาที่เราไปดู beauty blogger แต่ละคนอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะโครงหน้าไม่ได้เหมือนเขาเนาะแต่เราสามารถเอามาปรับใช้กับตัวเองได้นั่นเองนะคะ ลองเอาเทคนิคเนี้ยไปปรับใช้กับตัวเองดู จะทำให้หน้าของคนเลยนะคะ มีหน้าที่เป๊ะขึ้นเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าแอนจะมาแนะนำวิธีการปัดแก้มสำหรับโครงหน้าของแต่ละบุคคลนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าวิธีการปัดเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ก็ฝากกด subscribe ช่องนี้ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอนจะมาแนะนำทุกๆคนอีกนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ